และวันนี้เราภูมิใจที่จะนำเสนอ เราควรจะตีสนิทไว้เลย
ครับ
จ้ะ
กับคุณพี่ทีมตำรวจของเราไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมา
ครับ
กับการแข่งขัน UAE SWAT Challenge 2025 นะคะเพิ่งไปแข่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับ อ่า
ที่ดูไบ
เป็นยังไง
จ้ะ
เพิ่งกลับมาหมาดๆเลยนะ
อ่า
อยากจะถามว่าได้ไปซื้อช็อกโกแลตดูไบมาฝากมาอะไร
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่เรื่องนั้น
โอ้ย
ฮะ
เขา
ไม่ใช่
เกิน
ไปแข่งก็ต้องถามเรื่องรางวัลส
หรอ
มาตั้งนาน
อ๋อ
ิ
เขาไปแข่งขันยอดหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับโลกเฮ้ยนึกว่า
เออ
ชื่อหนัง เฮ้ยแต่
<laughs> แล้วของเราเป็นยังไง
จะบอกว่าคนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกไม่เกินจริง
ฮะ
ได้อันดับ 5 ของโลกมาครอง เขาแข่งกันทั้งหมด 105 ทีมนะคุณผู้ชม แข่งกันทั้งหมด 46 ประเทศด้วยกัน
ครับ
ทุ่มเทฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน 2 เดือนและทั้ง
เออ
3 ท่านที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด
ครับ อ่า
ถึงอยู่ในระดับ 5 ของโลกเนี่ยนะคะ มาอยู่กับเราแล้วขอต้อนรับหมู่ออยจ่าแม็ก และก็หมู่วายุค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
ะ น
ยินดีด้วยฮะกับอันดับ 5
ี่ เก่งมากนะคะ
เก่งมากจริง
ว่าแต่ช็อกโกแลตดูไบ
เดี๋ยว ยังไม่จบหิวเหรอ
<laughs> เราจะตีสนิทเขาแบบนี้ไม่ได้จ้า
ไม่ได้หรอ อยากกินนะ อยากกินช็อกโกแลตดูไบของแท้แต่เรื่องนี้ต้องพูดก็คือว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยแนะนำตัวว่าแต่ละท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนในการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มที่จะหมูหรือจ่าก่อนดีคะ
ครับ อืม ไล่เลยก็ได้ฮะไล่เลยไล่เลย
สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทเศรษฐนัทพลชัยนะครับมาจาก กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษนะครับตำแหน่งที่เล่นในทีมเป็นพลโจมตีครับ
ค่ะ พลโจมตีโอเค
อืม
ตำแหน่งก็เท่แล้วอ่ะ
เนาะ
ก็สวัสดีครับผม
เออ
จ่าสิบตำรวจพันวัฒน์โตเร็วครับ ทำงานอยู่ที่กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายครับกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 ครับ
ค่ะ
ครับ
ตำแหน่งที่เล่นนี่เป็น sniper ครับ
โอ
sniper
โอ้โห
้
มือยิง
เท่
เฮ้ย หมู่ค่ะ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทวายุ หงตีนุนะครับ มาจากกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษนะครับก็คือหน่วยคอมมานโด
คอมมานโด
โอ้โห
อ่าตำแหน่งเราคืออะไรฮะ
เป็นเพื่อนกันพี่ออยครับตำแหน่งที่เล่นในการแข่งขันนะครับก็เล่นทั้ง
เฮ้ยเท่อะ ค่ะ
sniper ก็เล่นทั้งพลโจมตีนะครับก็คือ AT
หรอคะอยากรู้ว่าพลโจมตีเป็นยังไงอะคะ พลโจมตีแบบมีหน้าที่ยังไงคะหมู่
พลโจมตีก็คือมีหน้าที่เข้าไปในการถ้าเหมาะโจมตีเขาไปจับกุมเข้าจับกุมคนร้ายโดยตรงครับ
โจมตีเขา อ๋อ
ส่วน
คือเข้าไปประชิดตัว
ประชิดตัวเลยครับ
อ่า
ค่ะ
ด่านหน้าเลยถ้าเวลาเราเห็น
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นด่านแรกเลยที่เข้าไป
ใช่ครับ
ในที่เกิดเหตุ
เนี่ยเข้าไปอย่างนี้เลยล็อกเลย
ปะทะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฉันไม่ใช่คนร้าย
เออ
อ๋อ
แล้ว sniper ล่ะคะ
sniper นี่ก็คือ ถ้าใช่ซุ่มยิงจะเป็นการซุ่มยิงครับ
ซุ่มยิง
จะมีจุดอยู่
ใช่จะมีจุดวางตัวแล้วก็เป็นการซุ่มยิง
อ่
อ๋อ
โดยงานหลักๆก็จะเป็นการรายงานข่าวรายงานรายงานให้กับคนโจมตีอีก
า
อ๋อเพราะเราอยู่
อ่าอ่าอ่า
ให้ได้ทราบ
ที่แบบที่ซุ่มที่ซ่อนเราจะ
ใช่
แล้วเห็น
เห็นความเคลื่อนไหว
ใช่
เรามองผ่านตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อืม
อ๋อว่าคนร้ายตรงนี้นะ
อ่า
ใช่
เข้าไปตรงจุดนี้ชั้น
อ่า
ครับ
3บริเวณอะไรอย่างเงี้ยทิศใดๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ่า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 มูลุยมูลุยมูไปได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ต้องมีสัญลักษณ์อะไรกัน
เออ
เขาคงมีโค้ดอะ
ไหมคะ
ก็จะมี
เธอ
มีไหมมีไหม
เออ
ใช่ครับมีครับต้องมีโค้ด
ยังไงบ้างคะลองทำให้ดูหน่อยนิดนึงได้ไหม
เอาแบบในการแข่งขันก็ได้เออ
ในการแข่งขันนี้จะเป็นการเราจะพูดคุยกันก่อนลงเล่นอยู่แล้ว
แบบส่งสัญญาณ
อ่า
ก่อนลงเล่นอยู่แล้วว่าเราจะนัดเตรียมกันว่าเราจะทำอย่างนี้1 2 3 4 5
ครับ
ไม่แต่พี่มาจากคนละที่กันนะแล้วพี่มารวมตัวกันได้ไงอะคะ
อ่า
มาจากคนละหน่วยงานอะเข้าใจไหม
ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
เออมันจะมีการคัดก่อนแล้วค่อยมารวมทีมไหมหรือยังไงอะคะ
ใช่ อืม
ครับก็จะมีการคัดตัวก่อนครับคัดตัวแต่ละหน่วยก่อนครับหนึ่งเลยก็คือคัดเรื่อง
อ๋อ เราสมัครเอง
ใช่ครับสมัคร
อืม
ค่ะ
ใจแล้วก็ เป็นการ test ร่างกาย
ค่ะ
อืม
ครับ test ความสามารถในการยิงปืนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ผ่านแต่ละหน่วยมาเราก็จะมารวมกันมาฝึกซ้อมร่วมกันครับ
อ
อืมอืมอืม
ใช่
ืม
อืมอืม
ซึ่งการแข่งขันนี้มีมานานแล้วหรือยังคะ
มีมานานแล้วครับตั้งแต่ปีไทยส่งเข้าร่วมตั้งแต่ปี
ค่ะ
2019 ครับ
แล้วไม่ได้เคยได้สูงสุดอันดับสูงสุดขนาดนี้ปะ
ลำดับสูงสุดที่เราเคยได้มาก็เป็นลำดับที่5ครับ
ก็คือครั้งนี้ที่เราไปคว้ามา
อ๋อ
ปี 2023 เราก็ได้ที่
อ๋อได้ที่ 5
อ่า
5 ปี 2024 เราก็ได้ที่5 ครับปี
อ๋อ
ค่ะ
2025 เราก็ได้ที่ 5
ได้ที่ 5
ใช่
รักษาตำแหน่งไว้เพราะมันยากนะ
เออ ไม่ไงคนไทยเรารักตลก
โอ๊ย
เธออยู่กับฉันสิ
เอาช่วยขำแม่หน่อย
ดูหน้าพี่ๆเขา
ขอโทษค่ะพี่ อยากรู้ว่าการแข่งขันนี้จัดขึ้นเพื่ออะไร
อืม
หน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับโลกเนี่ยค่ะพี่
หลักๆเลยก็น่าจะเพื่อ การสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้ก็จะเป็นเราก็ได้
ออกไปเจอกัน
ใช่เป็น เจอมิตรประเทศ
อืม
ค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้แลกเปลี่ยน
และเปลี่ยนเทคนิค
ใช่วัฒนธรรมทุกอย่างครับแล้วก็
อืมอืม
อ๋อ
ได้ทักษะความรู้ที่
ที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแล้ว
อย่างหมูออยได้อะไรมาอะ
อ่า
จากประเทศไหนแบบเราไปดูเขาแล้วการแข่งขันเนี่ย
เออ
เฮ้ยแล้วอุ๊ยอันนี้เราเอากลับมาบอกเพื่อนเราดีกว่า
เขาต่างจากเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะเป็น เป็นทักษะการใช้อาวุธของเขาครับที่
อืม
หรอ
น่าสนใจแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เอามาเทียบกับเราเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ
ค่ะ
skill ของเราก็พอๆกับเขานะหรือว่ามีด้อยอันไหนด้อยอันไหนเด่นกว่าเขาเราจะได้ปรับตรงไหนแล้วก็เรา
เราจะปรับตรงไหน
อืม
สามารถมาบอก เพื่อนเพื่อนตำรวจด้วยกัน
เพื่อน ค่ะ
ครับ
หรืออะไรเงี้ยครับได้มาปรับใช้ใน
ให้มาใส่ในหลักสูตรเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็
อืมอืม
เป็นไปได้ครับใช้ได้
จะแม็กล่ะคะได้อะไรมา
โอ้ ผม
ที่ไปแอบเห็นมาแล้วแบบอุ๊ยทำไมเราไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของผมนี่จะมองไปถึงเรื่องของ พล sniper มากกว่าพลซุ่มยิงเราจะได้ทักษะจากหลายๆประเทศชั้นนำอย่างประเทศชั้นนำอย่างจีนอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างรัสเซียอย่างเงี้ยครับ
ค่ะใช่ อ๋อค่ะ เขาเทคนิคต่างกับเรายังไงอะ
เทคนิคของเขานี่ค่อนข้างที่จะหลากหลายในแต่ละประเทศ
ค่ะ
อ๋อ
หลากหลายไม่ว่าการจะเป็นการเล็งการวาง
ครับ
ค่ะ
ปืนการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือเขาหลากหลายกว่า
หรอ
ใช่เขาหลากหลายกับ
เรา
อ๋อ
เรา
อ่า
เราก็เรียนรู้เอาเนาะเอ๊ะอันนี้
ใช่ครับ
ซึ่ง
ที่ใครได้ที่หนึ่งถึงที่สี่คะ ก่อนหน้าเรา
ที่หนึ่งนี่จะเป็นประเทศจีนครับ
ที่หนึ่ง
อ๋อ
จีน
คือจีนที่สอง
จีนได้ที่หนึ่ง
ที่สองจะเป็นคาซัคสถาน
คือ คาซัคสถานอ๋อ
อ๋อ
ใช่
สามคือ
ที่สามก็จะเป็นจีนครับ
จีนเหมือนกัน
จีนเอาเพราะแต่ละประเทศส่งหลายทีมโห
อ๋อเพราะว่าเราส่งได้หลายทีม
ใช่
จีนนี่ที่หนึ่งกับที่สาม
ใช่ครับ
และสี่
แล้วสี่เป็น
สี่ก็เป็นคาซัคสถาน
สัก
โอ
เฮ้ย
โอ้โห
้
ส่ง
โหแสดงว่าเรานี่
โอ
ก็
เราเบียด้เข้ามา
เบียดเข้ามานะเนี่ย
เฮ้ยแต่เราก็เก่งนะ
เก่งสิโอ้
เราเก่งนะมันตั้ง46ประเทศแล้วเราได้ที่5เราส่งไป3ทีมใช่ไหมคะ
สามทีมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นผู้ชาย2
ใช่ครับผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
แล้วก็ผู้หญิง
โหเจ๋งอะมีผู้หญิง
ใช่
1 ซึ่งอีก2ทีมก็ทำผลงานได้ดี
ด้วย
เป็นยังไงฮะ
เช่นเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อีกทีมหนึ่งเป็นยังไงคะได้ที่เท่าไหร่คะ
ดี
ที่หกครับ
อ๋อเราได้ที่5เพื่อนเราได้ที่6
ใช่ครับ
ใช่
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เราก็ไม่ให้ใครเบียดขึ้นมาเหมือนกัน
จริง แล้วสาวสวยของเราเห็นว่าได้ที่1ของประเภทหญิงถูกไหมหรือยังไงคะ โอ้
ใช่ครับถ้ารวมเป็นผู้หญิงประเทศไทยเราได้อันดับหนึ่งเลยครับ
โว
โหอย่างเท่
เฮ้ย
้
เลิศอ่ะ
เก่งมากครับ
อันนี้ทีมหญิงใช่ไหมฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ทีมหญิงหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้ผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรออ๋อก็คือมี sniper เหมือนกัน
ซึ่งก็จะเหมือนกันไหมคะ มี
ใช่ครับ
เหมือนกันเรียกทำเหมือนกันกับ
sniper มีพล
มี
ผู้ชายเลยครับเหมือนกันทุกอย่าง
ก็คือมีช่วยตัวประกันด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วอันนี้เวลาเราฝึกซ้อมอ่ะเราจะฝึกซ้อมยังไงอะคะ
นี่
การฝึกซ้อม
คือเราต้องรู้ด่านเขาก่อนเหรอคะหรือยังไง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเราจะเอา เราเอาของเก่าแต่ละปีอะครับ
อ๋อ
อืม
เอามานั่งแกะดูว่า
ค่ะ อ๋อเอาโจทย์เขามา
เทคนิค ใช่เทคนิคของประเทศที่เขาได้ที่หนึ่งที่สองเนี่ย
นี่มุมสูง
ค่ะ
เขาทำยังไงกัน
ครับ
อ๋อ
เราจะมานั่งแกะดู
ค่ะ
บางครั้งเราก็แกะออกมาเนี่ยเราอาจจะใช้ได้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าด้วย
อ่า
ครับ
สรีระ
อ
ของเราแล้วความถ
อ๋อ
ื
นัดของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
เอ๊ะแล้วมันแพ้ชนะกันตรงไหนฮะ
เวลาครับ
อ๋
เวลากับ
อ๋อ
อ
ใครที่ทำเวลาได้เร็วที่สุด
เวลา และ
และจัดการสถานการณ์ได้ถูกโจทย์ที่สุดถูกไหม
ต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างจ่าแม็กเนี่ยต้องยิงแล้วเขามีการจำกัดอะไรไหมคะว่าต้องแม่นได้เท่านี้จำกัดลูกกระสุนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถูกจำกัดด้วยทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเวลากระสุนครับ
ค่ะ ความแม่น
อืม
ใช่ครับแล้วก็กติกาต่างๆที่เขาห้ามทำ
อ๋อ ฮึเขาห้ามอะไร
เช่น
ที่ว่ายากที่สุดอะ
ที่ว่ายากที่สุดนี่จะเป็นการเรื่องการ
จ่าแม็ก ที่ว่ามือออกเหงื่อเลยอะอันเนี้ย ทำไมเฮ้ยถึงด่านนี้แล้ว อย่างเงี้ย
ห้ามยิงพลาดนะครับ
โดยส่วนตัวของผมนี่จะเป็น stage ที่3ครับ stage ที่3
ค่ะ
คือ
ต้องทำ
ในการ
อะไรฮะ
อะไรคะ
คือ sniper เนี่ยจะมีกระสุนแค่4นัด
ค่ะ
อ่า
ให้ยิงเป้ากระดาษใน รัศมีเนี่ย 1.5 นิ้ว ก็คือ1นิ้วครึ่งเนี่ยครับ
อ่า
ต้องยิงให้อยู่ในนั้นให้ได้
ใช่ประมาณ
ใช่ต้องประมาณ
กระดาษเล็กๆอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเราอยู่ห่างจากเป้าเท่าไหร่อ่ะ
60 เมตรครับ
จ้า
60 เมตร
ฮะเฮ้ยโอ้โห
60 เมตร
อันนี้บางช่วงบางตอนที่ไปแข่งมานะ
เฮ้ย โหซึ่งใน
ครับผม
นี่
ทีมจริงๆมี5คนเนาะแต่วันนี้เราเอาตัวแทนมา3คน
อันนี้ป่ะคะ เอ้ยไม่ใช่สีนี้ยังใกล้กว่า
อันนี้ stage ที่หนึ่งครับ
อันนี้
อันนี้ stage หนึ่ง
นี่ stage ที่หนึ่งหนึ่งคืออะไรฮะ
stage ที่ 1 tactical เป็น
หนึ่งก็
event
Tactical Event
Tactical Event
อะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ Assault Event
Assault Event
ไม่ใช่ Event
stage 2จะเป็น Tactical Event
เออ
อ๋อฮะ
ใช่ครับ
อันนี้
stage นี้ก็เป็นความยากอีกหนึ่ง
ยังไงคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ครับ คือด้วยอุปกรณ์ที่ของเราหลากหลายครับ
อืม
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็น ปืนกลมือครับปืนลูกซองครับปืนยิงแก๊สครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมี แรมป์ในการทำลายประตูอีกครับ
ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็
ใส่แก๊สแมสด้วยนะ
ข้าม ข้าม obstacle ข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆเลย
อ๋อคือเราต้องแบกอุปกรณ์อะ
ใช่ครับ
ไปด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็ต้องทำเวลาด้วย
ใช่
เออ
ใช่
อย่างนี้
เออเออเออ
ซึ่งหมูออยเองก็บอกว่าด่านหมูออยก็เครียดไม่แพ้กัน
อืม
ใช่ครับ
เครียดมาก หมูออยเครียดด่านไหนที่สุด
ก็ stage 3นั่นแหละครับ stage 3เครียดรวมๆแล้วกันครับก็จะเป็น
อ๋อเหรอ
ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของทั้ง3ท่านด้วยไหมคะที่ไปแข่ง
ไม่ครับ
ของผมครั้งที่2ครับ
ไม่ครับ
ครั้งที่สอง
อ๋อมีประสบการณ์
อ๋อ
ของผม 3 ปีแล้วครับ
แล้ว
สาม
อ๋อ3
อ๋อ
แล้ว
ปีแล้วแล้ววายุ
ครั้งแรกครับ
หมอนี่หมออายุครั้งแรกเลยลงสนามกับพี่ๆเขาเป็นยังไงคะ
ล่ะคะ อ้าว
ก็ตื่นเต้นครับยอมรับเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็กดดันเพราะว่ามันจะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำพลาดไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะบวกด้วยเวลาเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้อันดับทีมอะไปไกลใช่ครับ
ค่ะ มันถอยลงไป
จ้า
ใช่ครับ
ใช่ครับฉะนั้น
แล้วก็คือพี่รุ่นพี่เราก็จะหันมามองหน้าเรา
เราอย่าเสียมเราอย่าเสียม
เห็นป่ะ
ก็คือ
อุ้ยแต่
ไม่มี
เราพยายามแบบว่าทำแบบให้ออกมา
เก่งเก่งมาก
เต็มที่
ดีที่สุดนะครับมันก็เลยกดดันที่ตัวเราเอง
เออ
หุยครั้งแรกอ่ะ
เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ
ได้ที่5เลย
มีใครกดดันไหมครับว่าเฮ้ย วายุมีไหมมีไหม
เราต้องทำให้ดีๆนะ
มีโค้ชครับโค้ชอยู่
เอา
อ๋อนี่คนนี้แหละทำให้เครียดสุด
คนถ่ายคลิปอยู่
ถูกป่ะ ซึ่งต้องช่วยตัวประกันแล้วเห็นหมวดวายุบอกว่าหุยเหมือนสถานการณ์จริงเลย ถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือ ไอ้ที่เอามาแข่งเนี่ยก็คือมันเหมือนกับเขาแบบจำลอง ออกมาจากสถานการณ์ที่แบบว่าใช่ครับของหน่วยสวาท
ที่หน่วยสวัสดิ์ต้องเจอสถานการณ์อ๋อ
อืม
ที่ทำงานก็คือจำลองออกมานะครับ
ค่ะ
ก็คือเอามาปรับให้มันเป็นแบบว่า เป็นในเชิงแบบกีฬาได้นะครับถึงจะออกมาไม่
อ๋อค่ะ
เหมือนกับที่ทำงานแต่ก็มีบางส่วนที่คล้ายๆคล้ายๆกัน
อ๋อเหมือนกับจำลองแต่ว่าเอามาพลิกให้เป็นเหมือนกีฬา
อืม
ใช่
อืมอืม
เข้ามาอยู่ในเกมการแข่งขันได้
ใช่ครับใช่
อืม
ซึ่งตัวประกันก็มีทั้งเป็นคนจริงๆกับ
อืม นี่
ค่ะ
หุ่นด้วย
ใช่
ในการแข่งขันนี่ จะทำเป็นหุ่นครับ
เป็นหุ่น
อ๋อ
เป็นหุ่น
เป็นหุ่นเป็นหุ่น
หุ่นอ้าวแล้วคนที่แบกอ่ะ
ที่แบก
แบกแล้วต้องวู้ไปอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้จะเป็นก็คือจำลองว่าเพื่อนที่เป็น
อ๋อ
sniper นะครับไปทำภารกิจเสร็จแล้วแล้วทีนี้ขากลับมาเขาแบบว่า
ค่ะ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
อ๋
อ๋
ใช่ครับ
อเหมือนเพื่อนโดนยิง
อแบกเพื่อน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโหนทุกอย่าง
ใช่ครับนี่เป็
อ๋
โ
น stage ที่
อคือมันก็
ห
3นะนี่
เหมือน
ครับ
stage 3
สมมุติสถานการณ์จริงนั่นแหละ
ครับ
แต่
ใช่
ถูกไหมฮะเออเออ
ว่าเอามาปรับ
ทีนี้ไอ้จุดแข็งของทีมไทยเราอะที่สามารถเอาชนะประเทศอื่นๆมาได้จนมาอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรคะ
ตั้ง 46 ประเทศอ่ะ
อืม
ผม ในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นความนิ่งความ stable ของความของนักกีฬาแต่ละคนมากกว่า
ครับ
ค่ะ
จิตที่มั่นคงเงี้ยเหรอคะการมีสติ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
นี่สำคัญที่สุดเลย
เออแต่เป็นคนเจ็บก็สบายดีนะฮะ
ทิ้งตัวอย่างเดียว
ก็ไม่สิเราก็จะห้ามถ่วงเพื่อนดิ
สบายไหมพี่สบาย
ก็ทิ้งตัวไงใครเป็นคนเจ็บฮะวันนั้น
ผมครับ
เราเลือกแล้วไงเขาเลือกแล้ว
แต่แม็กเหรอ
ใช่ครับ
เพราะจ่าแม็กผ่านมา3 ปีแล้วจ่าแม็กบอกปีนี้พี่ขอเป็นคนเจ็บเพอะ พี่ไม่ขอเป็นคนแบก
หายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออก
ซึ่งเขาบอกว่าคือถ้าเกิดว่า
อ๋อมันหนัก
ถ้าเกิดไม่ผ่านตรงด่านไหนก็คือต้องหยุดอยู่ตรงด่านนั้นเลยอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อไม่ครับจะเป็นการบวกเวลาเพิ่มครับ
อ๋อบวกเวลาเพิ่ม
ก็เดี๋ยวเสียอันดับไปอีก
ลำดับเรา ลำดับเราก็จะตกลงไปเรื่อย
ไม่แต่
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆนะดูจากฟังจากระดับประเทศนะคือประเทศจีนกับอีกประเทศหนึ่งที่ได้ที่สอง
คาซัคสถาน
คาซัค
เราเหมือนเราได้ที่สามนะจริงๆอะ
นะว่าเขามีสองทีมไง
ถ้าเรานับประเทศนะ
ถูกปะ
อ่
ถ้านับเป็นประเทศอ่ะ
เออ
า
ใช่
จริง
อย่างคาซัคเนี่ยเขาส่งเท่าไหร่
12
12ทีม
โอ้โห
อ๋อ คือตำรวจเขาเยอะหรือเขายังไง
จีน จีนส่ง3ทีม
ของเราแค่
อ๋อจีน
อ๋อ
3 เอง
ส่ง3 ทีม
ใช่ครับ
ใช่แต่เป็นทีมชายล้วน
เป็นชายล้วน
อ๋อชายล้วนเขาไม่มีผู้หญิง
ใช่
อ่
เลย
ถ้าเป็นทีมผู้ชายก็คือประเทศไทยจะส่งแค่2ทีม
า อ่
เออ
เออถ้า
า
ได้ทั้งคู่
เทียบแล้วเราก็เก่งอ่ะ
ก็คือส่งไป
เนาะ
ภูมิใจอ่ะ
คือไม่พลาดเลยอ่ะ
เนาะ
เออซึ่งมีอีกด่านหนึ่งที่บอกว่าต้องข้ามสิ่งกีดขวางเหรอคะที่มีบางประเทศที่ไม่ผ่านคือยัง
ค่ะ
ใช่ครับ
ไง
โอคอร์ด
obstacle court ครับ
obstacle course
O court ครับพวกผมจะเรียกสั้นๆว่า O court
อ๋อ O
โอคอร์ด
โอคอร์ดอ่ะมันยากยังไงจ๊ะ
court มันยากยังไงคะ
มันจะข้ามสิ่งกีดขวางทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่20 21อย่าง
ฮะ21อย่างแล้วถ้าสมมุติว่า
อะไรจะมาขวางเยอะขนาด
ต้อง
แล้วถ้า
นั้นน่ะ
ผ่านให้ได้ทุก21อัน
ใช่
ผ่านเป็นทีมครับโดยผู้เล่นทั้งหมด5คนครับ
อ๋อฮะ
ต้องผ่านด้วยกันทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีคนไม่ผ่าน
ถ้ามีคนช้า
ถ้ามีคนไม่ผ่าน3ครั้งมากกว่า3ครั้งเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็
ก็จะเป็น DNF ไปครับ
อ๋อก็คือแพ้ฟาวไปเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่เหรออันนี้เหรอคะ
ใช่ครับออกจากสนามไปเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยแล้วกีดขวางอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ
ยิ่งกว่าสควิดเกมอีกนะ
เฮ้ย อันเนี้ยไม่ขึ้นเลย
โอ้โห
โอ้โห
เอ้าไปอันนี้คือหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งอย่างนี้
นี่
ใช่
ป่ะคะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ทั้งหมด
อ๋อ
นี่
อย่างเงี้ย21ด่าน
คนนี้คือคนสุดท้ายถูกไหมของไทย
แล้วก็ตีกระดิ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ทีม
ถูกไหม
A ครับทีม A
อันนี้ทีมเอ
ทีม A เรา
อ๋อทีม A
ทีม A เราทำเวลาได้ดีมาก
แล้วกำแพงสูงก็คือต้องเหยียบเพื่อนส่งเพื่อนขึ้นไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่เคยเห็นน่ะเป็นกีฬา extreme อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นี่นี่
Human Ladder
อันนี้
นี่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 
โหต่อตัวกัน
เฮ้ย
แล้วก็
มาอ๋
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะใช้ความแข็งแรงที่ค่อนข้างจะสูง
อ เป็นเหมือนบันไดมนุษย์
ใช่ใช่ครับบันไดมนุษย์
ใช่ครับ
อันนี้คือเราฝึกซ้อมกันมา
อุ้ยแล้วแบบข้างล่างก็ต่อขึ้นไป
ใช่ฝึกซ้อม
ใช่
เรื่อยๆ
มาครับ
โอ้โหแล้วก็โรยตัวมาอีกแล้วก็ต้องไปสั่นกระดิ่งอีก
ใช่
อุ้ยสนุกอ่ะ
เราดูสนุก
เออใช่เราดูสนุก
คนแข่งสนุกไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยอยู่
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เนาะ
ใจจะขาด
เออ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 
แต่ว่า stage นี้เป็น stage ที่ยากยากเพราะว่ามันเหนื่อยมากๆครับ
ครับครับ
ค่ะ
เหนื่อย
ครับ
แต่เราก็ภูมิใจเนอะ
นะ
ครับ
ที่สุดท้ายแล้วเราได้ที่ 5ของโลกมา
อืม ครับ
หมูออยบอกถึงความภาคภูมิใจในการแข่งขันครั้งนี้เลยสิคะ
ก็ หลักๆเลยก็คือผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยคือหลักๆเลยแรกๆก็คือเราตัวเราเองก็จะได้ความแข็งแรงความสามารถเพิ่มขึ้นยิงปืนเก่งขึ้น
อืม อืม อืม
ต่อไปก็จะเป็นภาพทีม ทีมของเราเราได้ฝึกทำงานร่วมกันเป็นทีม
ครับ
เหมือนชีวิตจริงเราก็จะได้ทำงานเป็นทีมอยู่แล้วพวกผมหน่วยสวาทก็ยังไงก็ต้องทำงานเป็นทีมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
หรือตำรวจทั่วไปก็ต้องทำงานเป็นทีมอยู่แล้วต่อไปก็จะเป็นภาพระดับ
ครับ
องค์กรก็เป็น
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อืมอืม
สุดท้ายก็คือเพื่อประเทศไทย
สุดท้ายก็คือเพื่อประชาชนคนไทยครับ
ใช่
โอ้ย
นี่
จะพูดถึง ระดับ ต่างประเทศที่เขาพูดถึงทีมไทยหน่อยสิคะ
อืม
ว่าเราทำได้ถึงระดับ 5 ของโลกเลย
ทีมไทยนี่ถ้าเราเดินอยู่ในการแข่งขัน
ค่ะ
เราเหมือนเป็นมัสคอตตัวหนึ่ง
เฮ้ย
คือแบบอุ๊ยนี่ทีมไทย
เขาจะขอถ่ายรูป
ชื่นชอบ
เหรอ
เอ
อะไร
เหรอ
หรอ
อ
ทำไมอะ
เขา
อ๋อ
จ้า
จะขอถ่ายรูปเพราะเราด้วย
อัธยาศัยดี
เราอัธยาศัยดีเราตัวเล็ก
เราน่ารัก
กับเขาเพื่อนนะแต่
แต่เราก็
<laughs>
เราขึ้นมา
อันดับ 5 เข้าใจป่ะ top 5
แซงเขาอะไรเงี้ย
ด้วย
ป่ะ
อ๋อเนาะ
ฝีมือ
สุดยอดเนอะแล้วเราก็ Land of Smile อยู่แล้วไงเราก็ทักทายจอยอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
คือหมายถึงว่ากับคู่แข่งเนี่ยจริงๆก็คือแค่ในสนามถูกไหมคะเพราะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่
ว่าจริงๆทุกคนก็คือ เรียกว่าอะไรแข่งกับตัวเองอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นมิตรประเทศกันอ่ะ
อืมอืม
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
สำหรับน้องใหม่ล่ะคะอยากจะฝากอะไร <laughs> การแข่งขันนี้ให้เราได้ติดตามต่อไป
ก็มันก็จะมี เหมือนจะจัดแข่งทุกปีนะพี่นะอัน
ครับ
ใช่ครับ
นี้แล้วก็จะมีอะไรนะก็จะมีหลังจากคนที่ไปแข่งที่นู่นเสร็จแล้วก็จะมีการแข่งภายในประเทศเราด้วย
อ๋อ
อืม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 
ก็คือเป็นนปภ
อืม
ภาคอันนี้ก็จะมาแข่งมารวมกันแข่งนะครับ
จังหวัด
อุ๊ยดีจัง
ที่ค่ายนเรศวร
อ่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราไปเชียร์ได้ไหมคะ
า
ได้
ได้ครับ
อุ้ย
เข้าชมฟรีครับ
เข้าดูฟรีเข้าดูฟรี
อุ้ยเขาชมฟรี
ไม่อยากให้พาลูกๆไปดูกันเยอะๆนะคือพี่ว่าแบบถ้ายิ่งเด็กๆได้เห็นแบบ
ก็ดู
นะ
เนี้ยเผื่อมัน
อ่า
สร้างแรงบันดาลใจ
จะเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า
จริงพูดพร้อมกันเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วเราอยากจะแบบแข็งแรงเอาจริงๆนะนุ้ยดูอย่างนี้นะนุ้ยยังอยากจะไปแข่งเลยอ่ะ
ฮึกเหิมเหรอ
ดูแล้วฮึกเหิ
อยากจะแบบ เฮ้ยไป
ม
เฮ้ย
ไปแบกอย่างเงี้ยเธอมัน healthy
แล้วอะไรรู้ไหม เราจะรักประเทศของเรา
ใช
โอเคโอเค่
เออ
เราจะติดตามความเคลื่อนไหวนี้ได้ยังไงคะ
มันจะมีช่องทางเพจครับช่องทางเพจไม่ว่าจะเป็น
ทางไหนเพจ
RTP สวัสดิ์ Challenge Thailand
อ๋ออ่ะก็ไปติดตามได้
ครับ คร
ใช่
นะคะใคัรอยากจะไปสร้างแรงบันดาลใจใครอยากจะลงใจเชียร์
บ อ่า
จ้า
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะทั้งหมู่ออยจ่าแม็กแล้วก็หมู่วายูด้วยรวมถึงโค้ชนะคะแล้วก็
ครับ
ทีมที่ไปร่วมแข่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทุกๆนายเลยนะคะขอบพระคุณมากค่
อืมอืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ